สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ สวัสดีแฟนคลับ สุภูสุคนนะคะเมื่อนี้มามาอะไรเนาะวันนี้มาที่ งานเขาเรียกว่างานอะไรนะนนทิยา
งานพระธาตุพนมจำลอง
งานพระธาตุพนมจำลองนะคะ ที่บ้านอะไร
ที่
บ้านอะไร
เมกอำเภอห้วยเม็ก
บ้านอะไรนะ
ห้วยเม็ก
บ้านห้วยเม็กอำเภอห้วยเม็กนะคะ จังหวัด กาฬสินธุ์นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าเมื่อนี้นะคะเอ่อเฮากำลังกินข้าวอยู่เฮือนนนทิยานะคะกะคุณพ่อดวงดีคุณแม่ดวงเฮงนะคะ คุณพ่อโทรมากค่ะท่านผู้ชมกำลังตามหาตัวอยู่นะคะขอบคุณคุณพ่อหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่โทรกลับมานะคะ โทรกลับมาแล้วก็มาบอกให้อ่า เจ้ตังแล้วก็สิได้ให้ลงให้แฟนคลับแฟนช่องได้รับชมรับฟังแล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่คุณพ่อบอหวงตัวเลขนะคะ คุณพ่อนี่คือถูกมาทั้งปีถูกมาตลอด งวดเมื่อกี้นะคะแอดมินก็ได้ลงไปแล้วนะคะ คุณแม่ถือ เอ่อเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์หาหมื่นนะคะแม่นบ่ โอ้ศูนย์หาบอกเมื่อกี้เพิ่นว่าจะได้ก่อน
เจ็ดศูนย์หาหมื่น
เออเจ็ดศูนย์หาหมื่นศูนย์หาสองหมื่นนะคะก็เป็นเจ็ดหมื่นนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าถูกมาตลอดแล้วเพิ่นบ่เคยขาดทุนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเพิ่นนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินก็มีตัวเลขโชคลาภที่คุณพ่อนะคะเพิ่นเล่าให้ฟังนะคะ เสียงตามสายจากคุณพ่อดวงเฮงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมเอ่อ ไปติดตามรับชมรับฟังกับแอดมินเลยนะคะ สำหรับตัวเลขที่ให้มามื้อนี้นะคะ ถือว่าเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนสิไปบอกตัวเลขท่านผู้ชมเดี๋ยวสิทายอาหารให้เบิ่งสก่อนว่ามื้อนี้นนทิยาเพิ่นเอ็ดอีหยังแน่เลี้ยงเลี้ยงเจตังนะคะท่านผู้ชมอ่ะขอขอบคุณนนทิยาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไป กินข้าวแล้วกันเลยค่ะ
กินข้าว
พ่อบุญธรรมน้ำโชค
ครับสวัสดีครับมาได้กิน
ท่านผู้ชมมื้อนี้กะมากับพ่อบุญธรรมน้ำโชคค่ะ
ครับ สวัสดีครับมาเด้อครับมากินข้าวน้ำกันเด้อ
มีหยังกินแน่มื้อนี้นนทิยาเฮ็ดหยังสู่กินแน่
กินหลายอย่างแกงหน่อไม้
ท่านผู้ชมนี่นะคะ อาหารที่นนทิยาเฮ็ดตอนรับเอื่อยนะคะก็ขอขอบคุณนนทิยาหลาย ๆ เด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าว
มันก็มีวัดภูขาววัดป่านิรนามวัดกุดแห่หลายป่าอยู่ค่ะ
เออมีมีวัดอย่างหลวงปู่ทมดินนะ
ค่ะ ค่ะ
จะโอนเงินเข้าไปฝากทำบุญน้ำเพิ่นอยู่
โอนมาใส่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะโทรหาอยู่ตอนแรกแม่เลิกงานแม่จะโทรหาอยู่
ค่ะค่ะว้านลูกดีใจน้ำได้อพอได้ได้บ่ถึงแสนแมันบ่ค่ะ
วันถึงแสนเราก็เกือบเกือบที่ลอตเตอรี่อยู่ตามตัวหน้าอยู่ใบหนึ่งอยู่
บาทเราก็ได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะบ่พ่อเจ็ดหมื่น
อ่า
บาท
ศูนย์ศูนย์ห้าสองหมื่น
ศูนย์หาสองหมื่น
เออเพราะว่าพ่อเล่นท้ายห้าเด้เออพ่อเล่นท้ายห้าล่างเด้
เจ็ดศูนย์ จ้าศูนย์ อ๋อพ่อพ่อย่ำหาลางเนาะศูนย์หา
ศูนย์ห้าสองหมื่น เจ็ดศูนย์ได้เท่าไหร่เนาะพ่อหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะเจ๊ตังเด้อหวัดดีค่ะ
ครับครับครับโอ้ยน้ำหาอยู่อยากได้น้ำมนต์น้ำ
โอ้ยดีใจน้ำเด้อ
เอออยากได้น้ำมนต์น้ำ
อยากได้น้ำมนต์น้ำเจ๊ตังน้ำหาอยู่
เอาสิยากหยังเดี๋ยวลูกส่งไปให้รู้จักเบอร์แล้วล่ะเบอร์นี่บ่
ครับครับครับ
อ๋อแสดง
โอ้ค่ะ
แสดงว่าพ่อเบิ่งคลิปลูกอันประกาศหาเนาะป้าดพ่อสมาบารมีหลายแต่ลูกก็พอเนี่ยโทรมาจนได้
<laughs> ค่ะ
ก็ดีใจน้ำนะพ่อเนาะได้สรุปแล้วว่าได้ข้างบนหาหมื่น ได้ข้างล่างสองหมื่นเป็นเจ็ดหมื่นป้าด
งวดหน้าเอาเป็นหลายๆแสนเนาะพ่อเนาะ
งวดหน้าได้หลายๆแสนเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ เดี๋ยวจะไปวัดอยู่ไปวัดจะสิโทรหา
ค่ะ
ตอนแรกแม่จะโทรหาอยู่แม่วันน่ะ
ค่ะ
พ่อพ่ออันงวดงวดนี้มีอันมีโตมากจักหน้อยแล้วบ่พ่อ
ค่ะค่ะ
ยังยังยัง
บ่ อันบอกลูกหน่อยเด้อคันมากคัน
ครับครับ
จ้า
คุณพ่อดวงคุณพ่อดวงดีคุณแม่ดวงดีนะคะที่โทรมานี่เพิ่นถือเลขสรุปแล้วถือศูนย์หาสองหมื่น
ศูนย์หาสองหมื่น
เจ็ดศูนย์หาหมื่นนะพ่อเนาะ
เจ็ดศูนย์หาหมื่น
ปาด
เป็นเจ็ดหมื่นนะคะ
เป็นเจ็ดหมื่นพอดีใกล้ๆมือพ่อกะสิ
หาดีใจน้ำนะคะเนาะ
มาหาลูกอยู่วัดจังสิให้แนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะนี่เป็นเสียงคุณพ่อดวงดีนะคะคุณแม่บ่ทันเลิกงานแม่ตอนแม่เลิกงานแม่จังสิโทรมาหานนทิยา
เออแม่แม่เลิกงานตอนแรกพอรจะโทรหาอยู่
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวน้ำมนต์นี่ให้ลูกให้ลูกส่งไปให้บ่คือจังใดพ่อ
ครับ
ให้ลูกส่งไปให้แม่นบ่
บอกจะไปเอาอยู่วัดพุทธ
เพิ่นสิมาเอาอยู่วัด
โอ้ไปเจอกันอยู่พุ่นนะพ่อเนาะ
เดี๋ยวมาเจอกันอยู่วัดเนาะพ่อเนาะ
เอาโอเคสนะลูกก็สิได้เฮ็ดคลิปให้แฟนคลับเบิ่งตัวเลขนำเนาะ
ครับผม
งวดนี้มีมักตัวใดแล้วบ่เว้าให้ฟังจักตัวแหน่
ค่ะ
วันนี้ มักมักเลขตัวเก้ามักตัวเก้ามักเก้าหนึ่งวันนี้
มักตัวใดพ่อ วันนี้มักเก้าหนึ่ง
มักเก้าหนึ่ง โอ้มักตัวเก่า
เก้าหนึ่งบนข้างล่างพ่องวดนี้ย้ำบนข้างล่างคะ
ว่าเป็นเล่นล่างอย่างเดียวหรอก
ล่างอย่างเดียวเก้าหนึ่ง
อ๋อลางอย่างเดียว
ครับ
กับเป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเนาะใกล้ๆมือจังสิสรุปอีกที่หนึ่งแม่นบ่คะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าฝันต้องงวดเด้เมื่อคืนนี่ก็เลยก็จะเลย
อ๋อ
ฮะ
มักเก้าหนึ่งจะเล่นเก้าหนึ่ง
อ๋อฝันต้องงวด
อีหยังก็เอาคุณพ่อฝันบ่
ฝันต้องงวดฝันวางไหนคะ
เว้าให้ลูกฟังแหน่
ฝันว่าได้ไปต้มรถให้หมู่รถรถหมู่นะทะเบียนมันเก้าหนึ่ง
ฝันว่าซ่อมรถให้เพื่อนทะเบียนรถเก้าหนึ่ง
ไปซ่อมรถให้หมู่
อ๋อค่ะ
ทะเบียนรถเก้าหนึ่งนะคะ
ครับแต่จะเล่นเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นั่นละ
คุณพ่อ โอ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
้เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ลดลงแต้มหนึ่งก็เป็นเก้าศูนย์นะพ่อเนาะ
อันคุณพ่อถือมาทั้งหมดจากงวดแล้วก็คะ
ถูกทุกงวด
ครับ
ถูกถูกถูกมาทั้งหมดกี่งวดแล้วคะคุณพ่อดวงเฮง
ไหวแต่แต่ก้อนปีใหม่พุ่นเด้อเจ๊ตังเด้อ
แต่ก่อนปีใหม่
ซื้อมาทุกงวดเลยเด้อ
ถูกมาทุกงวด
ถูก ถูกทุกงวด
เออ
ไม่ถูกบนก็ถูกล่างเนาะพ่อเนาะ
ทีนี้แต่คุณแม่เว้าเมื่อนั้นให้สัมภาษณ์กับคุณพ่อว่าถูกตลอดปีเนาะ
แต่ว่างวดนี้งวดที่ผ่านมาถือทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ได้เจ็ดหมื่นพี่น้องเอ้ย
ดีใจนำเด้อพ่อเด้อ
คุณพ่อดวงเฮงดวงดีโทรมาหานนทิยานะคะ
แล้วตารางปีใหม่นี่มันกันงวดละห้าหมื่นแปดหมื่นเจ็ดหมื่นอะไรคือ
เป็น นะ
โอ
พ่อว่าล่ะ
้
ค่ะอาด ดวงเพิ่นดีแต่ว่าพ่อมักทำบุญเนาะพ่อเนาะ
เพิ่น เพิ่นมักทำบุญเนาะทำบุญไปเรื่อยๆเนาะ
คือว่าแล้วเบิ่ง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 ต้องมุทุตน้ำว่ามันเข้ากันบ่กับเลขเขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือพ่อว่านั่นล่ะ
ค่ะ
การการเสี่ยงโชคลาภนี่คันสิให้อันได้อันทุนได้ผลกำไรนี่มันมีแนวทางอันมันมีวิธีคิดเด้เนาะพ่อเนาะมันมีแนวทางการคิดเด้เนาะ
นี่แหละเนาะ ต้องเบิ่งเอาองค์ประกอบเข้าหากันกันว่ามันหลายมันเล็กหลายมันมาหลาย
ค่ะ
จ้า
จับได้จับได้ตัวเดียวก็พอแหละ
จ้าบ่ต้องซื้อหลายโตแม่นบ่พ่อ
ค่ะ
ครับ
อืม
กลั่นกรองดีๆแล้วจั่งซื้อจั่งลงทุน
ครับครับ
จั่งได้กำไรเนาะพ่อเนาะสาธุ
แต่ว่าความกะพ่อสิเอาตัวเลขนี่มาประกอบกับความฝันทุกครั้งเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าเลขความฝันนี่พ่อเขาตลอดแม่นบ่หนูถามเนี่ย
มันเข้าตลอดได้ละพ่อฟันกัน
โอ
ส่วนมาก้ ส่วนมากหางเดียวแม่นบ่พ่อความฝันพ่อแต่ละงวดเนี่ย
ครับ
อื
โอ
มพ่อเราก็แบ่งปันแล้วนะคะ
้ค่ะ สรุปเก้าศูนย์
ฝันต่องวดเลยเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วรถ
เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบอกเก้าหนึ่ง
เพิ่นมาซ่อมรถทะเบียนรถเก้าหนึ่งเพิ่นเลยลดลงแต้มหนึ่งเป็นเก้าศูนย์นำค่ะตัวกันคือเก้าศูนย์
ค่ะ ก็มีสองหาง
สองหาง
เนาะพ่อเนาะ
ไปกลับนั่นล่ะ
อ๋อไปกลับพ่อแม่นบ่พ่อ
ไปกลับ แต่พ่อหันเน้นเลขล่างตีเมื่อกี้พ่อว่า
พ่อเน้นเลขล่างบ่พ่องวดนี้
เล่นเลขล่างงวดเนี่ย
อ๋อเน้นเลขล่างนะคะท่านผู้ชมพ่อแล้วเน้นเลขล่างนะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ อาจังไดขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางแฟนคลับนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะพ่อเด้อให้แนวทาง
ครับ
แฟนช่อง
ครับเห็นในคลิปดอกเห็นในคลิปอ้าวประกาศหากันแล้วเนาะ
ประกาศมื้อเช้านี่ลูกประกาศได้สองสามชั่วโมงพ่อโทรมาโอ้ยบุญบารมี
ค่ะ
<laughs> ว่าคิดว่าพ่อ
อืม
วันนี้ประกาศไปคนเขามาเบิ่งหลายหลาย
ค่ะ บอก
ย่านมาเจ้าเป็นบ้าอยากเห็นผู้ใดมีแต่ประกาศบ่ย่าน
คอยบอก
อืม
เขาเจ้าเว้าพื้นเอาไผสิเว้าก็เว้าไปบารมีมีเพิ่นต้องโทรกลับซั่นดอก
เอาว่าเป็นอีหยังล่ะเนาะเฮาบ่ได้
อืม
ค่ะเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังเนาะ
โทรกลับเลยอ่ะ สรุปแล้ว
อันเมื่อเช้านี้นะคะท่านผู้ชมนนทิยากะอ่าโทรไปหาเจตังนะคะบอกว่าให้โทรมีเบอร์โทร
คุณพ่อดวงเฮง
คุณพ่อดวงเฮง
คุณพ่อดวงดีคุณแม่ดวงดี
คุณพ่อดวงดีคุณแม่ดวงดวงเฮงแน่นะคะ
เพิ่นถือหมดปีนะคะถือทุกงวด
เพิ่นถือทางปีเนาะ
ถูกทุกงวดงวดละ
ถูกทุกงวด
ห้าหมื่นงวดละเจ็ดหมื่นงวดละแปดหมื่นงวดละสองหมื่นงวดละสี่หมื่นแต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นถือเพิ่นเพิ่นให้นนทิยาเนี่ยให้ห้าสามสามห้าผัวเพิ่นนะคะให้แล้วก็ภรรยาเพิ่นให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเพิ่นฝันนั่นเห็นพระมาบอกว่าเลขอันพระเป็นหยังพระเป็นเจ็ดแล้วบาทกลมๆคือหยัง
ค่ะ แมน ค่ะ แล้วตีเป็นศูนย์
เพิ่นเลยตีเป็นศูนย์เพิ่นเลยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเพิ่นก็เลยถือข้างบนห้าหมื่น
ค่ะ ค่ะ
ข้างล่าง
สองหมื่น
สองหมื่นร่วมกันแล้วเป็นเจ็ดหมื่น
ค่ะ งวดนี้เพิ่นได้เจ็ดหมื่นนะคะท่านผู้ชมตัวเลข
งวดงวดที่ผ่านมานะคะงวดวันที่หนึ่งพันเมษาเพิ่นได้เจ็ดหมื่นแล้วเพิ่นก็เลยสรุปเลยว่าเพิ่นจะไปทำบุญอีกแล้วเพิ่นก็สินัดนนทิยาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปพ่ออยู่วัดกุฏแห่หรือวัดพระอาจารย์นิรนามแล้วค่ะ
เดี๋ยวจังโทรหาเพิ่นอีกทีหนึ่ง
จังสิโทรหาเพิ่นแต่ว่างวดนี้เพิ่นฝันต้องงวดแล้วพี่น้อง
ฝันแล้วฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมได้ยินนำกันอยู่
ก็สิได้ยินแล้วเด้เนาะ สิได้ยินแล้วเนาะเพิ่นฝันแล้วอ่านอัดเสียงเพิ่นให้ฟังแล้วนะคะ
ค่ะก็ดีเนาะเพิ่นฝันได้ตัวเลขแนวทางให้ก่อนเนาะ
ดีเพิ่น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 เป็นคนบุญพี่น้องเพิ่นถือแล้วเพิ่นก็ไปทำบุญ
เพิ่นบ่หวงอันแหม
แล้วเพิ่นที่ที่นนทิยาประกาศหาแค่สามชั่วโมงบ่ถึงสามชั่วโมงเพิ่นก็โทรกลับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็โทรกลับเลย
คอยบอกให้เจ้าโทรกัน
เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝัน
ให้ประกาศลงใส่อัน YouTube เลยค่ะ
เกตังก็คุยกันว่าเฮ็ดจังไดเฮาจึงสิตามเพิ่นเจอเพิ่นประกาศแล้วเพิ่นก็โทรกลับนะคะเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีแนวทางให้แล้วงวดนี้เพิ่นก็ฝันต้องงวดได้ยินนำกันอยู่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ แมน
ฝันว่าได้ซ่อมเอ่อเพื่อนเอารถมาให้ซ่อมทะเบียนเก้าหนึ่งเพิ่นก็เลยว่าซื้อขึ้นซื้อลงคือเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์แล้วก็ไปกลับนำหน้าย้ำเลขล่างเพิ่นว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ แมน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 อ่ะก็ถือว่าเป็นแนวทางเนาะ
แต่ว่าใกล้ๆมือเพิ่นจังสิ
จังเบิ่งอีกค่ะท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่เฮาฟังคลิปของเอ่อคุณพ่อดวงเฮงคุณพ่อดวงดีคุณแม่ดวงเฮงนะคะท่านผู้ชมทั้งดีทั้งเฮงนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะในที่สุดนะคะคุณแม่เอ่อคุณพ่อก็ได้เบิ่งคลิปนะคะที่ว่าให้ตามหาคุณพ่อนะคะกับคุณแม่บัดนี้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็โทรกลับมาแล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกับฝันต่องวดโอ้ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะที่เพิ่นเอา
อันให้อีกเทื่อนึง
แนวทางมาบอกกับแฟนคลับเพราะเพิ่นน่ะเป็นเป็นสายบุญนะคะท่านผู้ชมแล้วเพิ่นก็บ่หวงพร้อมนะคะ เดี๋ยวถ้าเจ้ตังเจอเพิ่นเพิ่นอยากได้น้ำมนต์นะคะเจ้ตังก็สิเอาให้เพิ่นอยู่แต่ว่าก็ เอ่อคงสิเป็นน่าน่าจะไปเจอกันอยู่วัดวัดใดก็คือนนทิยาเพิ่นสิไปเจอกับเฮา
วัดอันพระอาจารย์นิรนามกับวัดกุดแห่สองวัด
อ่า นี่ละมองนี่ละเนาะ ถ้าคุณแม่เบิ่งคลิปกะเดี๋ยวจังเจอกันเด้อค่ะเด้อดีใจกับคุณแม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมฝากไว้เป็นแนวทางนะคะสองหางสองหางนะคะคุณพ่อฝันต่องวดแล้วนะคะไม่หวงคุณพ่อบอกว่าไม่หวงนะคะตัวเลขนะคะคุณพ่อบอกว่าเก้าหนึ่ง แมนบอกนนทิยา
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นะคะแล้วที่นี่นะคะเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เอ่อ กะเพิ่นว่าให้ไปกลับให้ไปกลับนะคะ
ย้ำเลขล่าง
ไปกลับ เน้นเพิ่นเน้นที่สุดก็คือเลขล่างนะคะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถือว่าเป็นแนวทางนะคะแต่ผู้ใดเขามาติดตามรับชมนะคะท่านผู้ชม เอ่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเด้อค่ะเมื่อนี้อากาศเย็นๆท่านผู้ชมนะคะ นั่งอยู่บ้านนนทิยากินข้าวอิ่มพอดีได้ตัวเลขโชคลาภมาฝากพอดีนะคะเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ทีมงานของเราด้วยนะคะอันนี้ก็นนทิยาพารวยเจ๊ตังคนภูไทย
กินข้าวด้วยกันเด้ อแฟนคลับกัน
บุญธรรมนำโชคนะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมีตัวเลขเด็ดๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ